ทำให้เต็มที่นะ ในชาตินี้พ่อจะทำให้เต็มที่ทุกอย่าง พ่อแบเลยนะพ่อไม่เอาอะไรทั้งหมด ทุกอย่างที่เขาบริจาคมาเพื่อช่วยโลกช่วยโลกทั้งนั้นเลย พ่อไม่เอาอะไร นี้จะบำเพ็ญประโยชน์เพื่อโลกเท่านั้น ไม่ว่ามากว่าน้อยออกหมดออกหมด เวลาที่เราทองคำเราก็ที่ได้แล้วมันก็11 ตันกับ400กว่ากิโล ที่เข้าคลังหลวงแล้ว11 ตันกับ37 กิโลครึ่ง ที่เป็นประเภทน้ำไหลซึมคือเข้ามาทีหลังทีหลังเรื่อยนี่ก็ เหลือแล้วเป็น400 กิโลกว่าแล้ว กำลังเรื่อยเรื่อย ส่วนดอลลาร์นั้น <coughs> ไม่ได้เข้าแล้ว แต่ก่อนดอลลาร์เข้า ดอลลาร์เพิ่งเข้าได้10,200,000กว่า ทีนี้ทางเงินไทยเราบกพร่อง เนื่องจากเราหยุดเทศแล้วนะ พอเราหยุดเทศแล้วการเงินการทองก็หมดไปหมด